สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม กับภาพเก่าเล่าเรื่องในวันนี้ รายละเอียดและเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นเรามารับฟังกันเลยครับ สมเด็จพระนางนาถราชเทวี เมื่อสมเด็จพระนางนาถบรมอัครราชเทวี ในรัชกาลที่สี่เสด็จสวรรคต สมัยรัชกาลที่หกทรงออกพระนามว่า สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี จึงไม่มีพระราชนัดดาฝ่ายในในรัชกาลที่สามที่เป็นพระองค์เจ้าเหลืออยู่ ในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า รัชกาลที่สี่จึงได้โปรดสถาปนาหม่อมเจ้าลำเพยสิริวงศ์ ขณะชันษา สิบแปด ปีเป็นพระองค์เจ้าลำเพย พมราภิรมย์มีความหมายว่าบุปผาที่เป็นที่ยินดีและเป็นที่พักพิงของมวลหมู่ภมร ต่อมาออกพระนามว่าสมเด็จพระนางนาถราชเทวี ในที่มเหสี มีพระชันษาน้อยกว่ารัชกาลที่สี่ สามสิบ ปี สมเด็จพระนางนาถราชเทวีประชวรพระยอด เม็ดเล็กทรงพระกษะเป็นพระโลหิต ปนเสมหะออกมาทรงพระประชวรอยู่หลายเดือน จนสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยสี่ สิริพระชนมายุได้ ยี่สิบแปด ปี หลังจากสิ้นพระชนม์มีการออกพระนามดังนี้ ประกาศการพระราชพิธีลงสงโสกันพระเจ้าลูกเธอ จุลศักราช หนึ่งสองสองสี่ ได้ออกพระนามของพระองค์ว่าพระนางเธอพระองค์เจ้าลำเพย ภมราภิรมย์ ประกาศพระราชพิธีโสกันสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ จุลศักราช หนึ่งสองสองเจ็ด ออกพระนามว่าสมเด็จพระนางเธอ พระองค์เจ้าลำเพยภมราภิรมย์ พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สี่ออกพระนามว่าสมเด็จพระนางลำเพยภมราภิรมย์ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้าทรงเฉลิมพระนามพระอัฐิสมเด็จพระบรมราชชนนีขึ้นเป็นกรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ และในสมัยรัชกาลที่หกทรงสถาปนาพระบรมอัฐิเป็นสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี มีพระยศเดิมคือหม่อมเจ้าลำเพยในราชกุลสิริวงศ์เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าสิริวงศ์ พระราชโอรสในรัชกาลที่สาม สมเด็จพระเทพศิรินทราจึงมีศักดิ์เป็นหลานปู่ในรัชกาลที่สาม ทรงประสูติพระราชโอรสและพระราชธิดานับเป็นเจ้าฟ้าชั้นโทดังนี้ หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า สอง เจ้าฟ้าจันทรมณฑล สาม เจ้าฟ้าจาตุรนรัศมี ต้นราชสกุลจักรพันธ์ สี่ เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ ต้นราชสกุลภานุพันธ์